ครับสวัสดีนะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนเครื่องปลูกเทียนทะเลนะครับ นี้เป็นเทียนทะเลก็คือ ไม้ต้นนี้ก็อัดน้ำอัดปุ๋ยยังไงก็ ไม่เดินไม่ค่อยฟูนะครับไม่ค่อยแตกตาแต่ว่าก็ มีแตกมาบ้างแต่ว่ารู้สึกว่าเขาไม่เต็มที่นะครับก็เลยมาเช็คเครื่องปลูกนะครับ ซึ่งเครื่องปลูกเนี่ยข้างล่างเนี่ยเป็นหิน ลูกรังนะครับหินแดงนะครับหินลูกรังครับ ก็ตอนนี้จะเปลี่ยนมาเป็นหินภูเขาไฟนะครับล้วนครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ พุ่งไหมหมายถึงว่า มันจะอันนี้ตัวต่อนะครับ มันจะเดินดีกว่าเดิมไหม นะครับ เพราะว่าลูกรังนี่รากน้อยมากครับเนี่ยครับรากฝอยน้อยมาก ครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับนี่ก็คืออันนี้โกยออกนะครับ หินลูกรังออก แล้วก็เดี๋ยวจะใส่หินภูเขาไฟเข้าไปนะครับ นะครับ อันนี้มีอยู่หน่อยนึงอันนี้คือ ยังจะไม่เอาออกเยอะครับฝั่งนี้ จะเอาฝั่งนี้ออกก่อนเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อย พอไม้ ฟื้นดีแล้วเดี๋ยวเราค่อย มา ขยับฝั่งนู้นอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันการ ช็อกนะครับ กันไม้ช็อก นะครับ นี่นะครับหินภูเขาไฟครับ อันนี้สีดำนะครับเป็นสีดำอันนี้ นี่ฮะเอามาล้างฝุ่นออกก่อนนะครับ ล้างฝุ่นเสร็จ ล้างฝุ่น ผสมนะครับ นะครับใส่ นะครับ ให้หินเขาวิ่งตามซอก เพราะว่าอันนี้รากน้อยนะครับรากน้อย ก็เลย ใช้วิธีฉีดน้ำไล่เอา เพราะว่า ช่องเขา ถ้ารากเขาเยอะเนี่ยครับ อาจจะ ลงยากสักหน่อยแต่อันนี้ ช่องว่างใหญ่นะครับ ช่องว่าง ที่จะให้ดินให้เครื่องปลูกเขา เข้าไปแทรกเนี่ยมันใหญ่เราก็ ไม่แหย่นะครับไม่เอาไม้ทิ่ม ก็จะใช้วิธีนี้นะครับ อีกสัก15 วันอีก คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตว่า เขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สัก20 วัน15 วัน20 วันเดี๋ยวมาดูว่า เขาจะไม้เขาจะเป็นยังไงก็คืออันนี้ก็จะเอาไว้กลางแจ้งแบบนี้เลยนะครับ จะ ไม่เอาเข้าร่ม ก็ ลองดูครับ วิธีนี้จะเป็นยังไง ก็ ทำมาแล้วหลายต้นนะครับ ก็ถือว่า ถ้าไม้เขาแข็งแรงเขาก็จะ ฟื้นไวนะครับ แต่ถ้าไม้ไม่แข็งแรงเนี่ย 3-4 วันเนี่ยเขาจะออกอาการเราก็ต้องอาจจะต้อง ทำร่มนะครับออกอาการใบเหี่ยวใบย่น เราก็อาจจะต้องทำร่มนะครับทำร่ม บังแดดให้เขาหน่อยหนึ่ง หรือถ้าหนักก็อาจจะต้อง ทำเอาพลาสติกคลุมนะครับ เพื่อที่จะ กันเขา คายน้ำนะครับผม นะครับ ก็คืออันนี้เขาก็น่าจะแทรกเข้าไปในช่องว่างระหว่างราก โอเคแล้วนะครับทีนี้ เราก็เติม จากนี้เราก็เติมให้เขา ให้เต็มกระถางนะครับ ครับ นะครับใส่ เข้าไปนะครับ พอดีครับ3 กะละมัง นะครับ3 กะละมังหมดพอดี เสร็จแล้วก็ฉีดน้ำนะครับ ต้นนี้ก็ จากที่โทรมๆนะครับ โทรมมากตอนมา ก็เปลี่ยนเป็นหินภูเขาไฟนะครับ ไม้ก็ฟูดีนะครับนี่ครับ ตัวนี้รากน้อยมากนะครับ ก็รอลุ้นว่าจะฟื้นไวไหม นะครับ ก็ขอให้ฟื้นไวๆครับเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องอาจจะทำร่มแล้วก็เพราะยกไม่ไหวหรือยกเข้าร่มไม่ไหวนะครับ ทำร่มแล้วก็อาจจะ ครอบถุงพลาสติกนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะครับ เพราะว่าลักษณะใบเขา แข็งแรงอยู่ แต่อาจจะด้วย เครื่องปลูกที่ ไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตนะครับ ก็มีรากฝอยอยู่ไม่กี่เส้นนะครับ ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยว จะมาอัปเดตนะครับอีกสัก 20-30 วันจะมาอัปเดตต้นนี้ให้ชมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ